Ta, lämna den är gott.
Men de gula?
Gula är jag ska slänga. Den är som jag ska plocka kvar imorgon. Hämta den åt mig.
Hämta vad?
Den, du kan ta vilken som helst.
Den är 3 meter lång.
โอ้ แอปเปิลเพื่อนบ้าน อ๋อ แอปเปิลเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปกินกับน้ำพริก เบิ่งมันหล่นหน่วยหนึ่งอะค่ะ พุ้นน่ะ สวยมาก มันเน่าเนี่ยค่ะ มันเป็นแมง แต่ว่าแอปเปิลอันนี้กินส้มแซ่บๆ เลยค่ะ บักแอปเปิลเพื่อนบ้านต้นนี้หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ ถ้าเก็บตอนกินสุกก็อีกประมาณเดือนหน้านะคะ มันจะอร่อยหวานมาก พู้นต้นข้างในอะค่ะ เพื่อนบ้านบอกว่า เขามาเก็บเอาเด้อเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวบอกว่าจ้า แต่เปรี้ยวทันได้ไปเก็บจักเทื่ออยู่ค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวไปเที่ยวมา แอปเปิลเปรี้ยวก็หล่นเต็มพื้นแล้วค่ะ อันนี้เป็นแอปเปิลที่แมลงเจาะนะคะ พู้นอยู่เทิงปลาย แล้วก็เก็บมากินกับน้ำพริกค่ะ อร่อย Du ska nu. Hej då, älskling. Hej då. Hej då. นี่ค่ะ ไปเอาไปกินกับน้ำพริก สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดนชาแนลอีกแล้วเนาะจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงครึ่งค่ะ อยู่สวีเดนเนาะค่ะเนาะ อากาศในวันนี้ก็คือ 12 องศาค่ะท่านผู้ชม ก็จะมืดครึ้มแน่นะคะ หลังจากที่เปรี้ยวไปเที่ยวสเปนกลับมาเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็มาถึงสวีเดนนะคะ เป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พักผ่อนนะคะ ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดงาน แต่ก็เฮ็ดงานเล็กๆ น้อยๆ ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะเอารูปที่เปรี้ยวเที่ยว แล้วก็บรรยากาศต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวก็จะผสมผสานกันไปนะคะ ตอนนี้ 10 โมงครึ่งค่ะท่านผู้ชม เป็นวันเสาร์นะคะ อากาศ 12 องศา ก็ค่อนข้างหนาวแน่ เปรี้ยวก็ใส่เสื้อนะคะ อากาศแตกต่างจากสเปนมากเลยค่ะ เกาะมาโยกะ หรือว่ามายอร์กะเนาะค่ะ ภาษาไทย อากาศ 32 องศาตอนกลางวันอยู่สเปนนะคะ พอมาสวีเดนปุ๊บ 10 องศา 12 องศา จะอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็เจ็บคอเนี่ยค่ะ แต่ว่าก็ดีนะคะ ได้กลับมา ได้ไปพักผ่อน แล้วก็ได้ไปเติมพลังบวกให้เจ้าของนะคะ เพราะว่าเวลาที่เปรี้ยวเฮ็ดงานเนี่ย เปรี้ยวเฮ็ดงานตลอดเลย แล้วบ่มีผู้ใดซอยนะคะ มันก็เป็นอีหยังที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ 3 ปี เกือบ 4 ปีเนาะค่ะ ที่เปรี้ยวแบบเฮ็ดงานเร่งจนว่า แล้วก็บ่ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวสเปนกัน 1 อาทิตย์นะคะ ก็ได้พลังบวกที่ดีกลับมา ได้ไปพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ต่อไปนี้ก็จะได้มีพลังดีๆ ออกมา มาเม้ามอยแน่ละค่ะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าเปรี้ยวจะเฮ็ดอีหยังวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็จะมาเก็บไม้ฟืนนะคะ ใส่นี่ แล้วก็เอาไปไว้ในบ้าน เตรียมไว้ถ้าผิงตอนหน้าหนาวนะแม่ค่ะ เศษไม้น้อยๆ จั่งซี้ค่ะ เปรี้ยวจะวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้จะไว้อ่อยไฟนะคะเนาะ อันใหญ่ๆ เปรี้ยวก็จะเรียงไว้ข้างล่าง แล้วก็เรียงไว้ตรงนี้ค่ะ มันจะได้ง่ายในเวลาที่เราเอาไปก่อไฟนะคะ เป็นเชื้อเพลิงซี้นะคะ พวกก้านน้อยๆ ซี้ ในการเรียงฟืนเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องให้มันมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้มันว่างแน่ เพื่อที่จะให้ลมพัดเข้าไป
อากาศจะได้ถ่ายเทสะดวกนะคะ แล้วก็เวลาจุดฟืนจะได้ติดง่ายนะคะ
นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดนของเปรี้ยวเนาะค่ะ ก็เป็นอีหยังที่เรียบง่าย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็เก็บฟืนก็ใช้เวลาประมาณ 11 โมง 16 นาทีเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีเนี่ยค่ะ ก็เก็บอันฟืนไว้ถ้าใช้ เป็นหยังจั่งเก็บฟืนไว้อันถ้าใช้จั่งซี้แม่นบ่คะ มันช่วยให้เวลาที่หน้าหนาวนะคะ เฮาก่อฟืนในบ้านก็จะเฮ็ดให้บ้านอุ่นขึ้นจั่งซี้นะคะ อันเตาผิงตัวนี้นะคะ มันเป็นก้อนหินที่ว่าอยู่รอบๆ เนี่ยค่ะ นะคะก้อนหินตัวนี้นะคะ จะเฮ็ดให้บ้านเฮาอุ่น บ้านเฮาอุ่นขึ้นนะคะแล้วบ้านเปรี้ยวเป็นบ้านสามชั้นนะคะแล้วก็มีห้องใต้ดินเนาะค่ะเนาะมันก็จะหนาวแน่ แล้วแถบนี้จะหนาวแฮงแล้วก็ลมแฮงนะคะ แล้วค่าน้ำค่าไฟขึ้นมาแพงแฮงนะคะแล้วการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะเฮาก็ต้อง ประหยัดแล้วก็ วางแผนการใช้เงินให้รัดกุมเนาะค่ะเพราะว่า บ่ซั้นมันจะเดือดร้อนมากเลยเพราะว่าทุกๆสิ้นเดือนนะคะเปรี้ยวก็จะมีรายจ่ายค่อนข้างสูงนะคะบ่ว่าจะเป็นผ่อนธนาคารบ้านแล้วก็บ่ว่าจะเป็นจ่ายภาษีสำหรับการทำงาน 50% ของการจ่ายภาษีมันก็ค่อนข้างแพงเลยนะคะ เป็นเงินเดือนที่เราหาได้เราก็ต้องแบ่งจ่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็มีภาระจิปาถะทางบ้านแน่แล้วก็ค่าใช้จ่ายกินจั่งซี้นะคะกับประหยัดแน่ส่วนหนึ่งเรามีเราก็เอาไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเพื่อที่จะเติมพลังบวกให้ตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปแล้วก็หาเงินต่อไปแล้วก็ ดูแลเจ้าของด้วยนะคะนี่คือการใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างแดนของเปรี้ยวเนาะค่ะก็บ่ได้มีอิหยังซับซ้อนมากมายก็ มีกินมีใช้ทั่วไปหาเช้ากินค่ำคือกันค่ะแค่ ระมัดระวังการใช้เงินนะคะจั่งใดก็ รอชมคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย